สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับวันนี้แม็กก็อยู่กันที่โชว์รูม Ford พระประแดงเลยนะครับ วันนี้มีรถนะครับมาให้ชมกันรุ่นขายดี รุ่นที่ถูกพูดถึงนะครับ เป็นกระบะเขาเรียกว่ากระบะตอนครึ่งนะครับ Open Cab XL Plus นะครับค่าตัวจะอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้ติดอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ พูดถึงเครื่องยนต์ก่อนละกันเครื่องยนต์นะครับ อันนี้แม็กบอกตลอดเลยนะครับ เรามีเทอร์โบเดี่ยวกับเทอร์โบคู่นะครับ เครื่องยนต์นะตัวนี้เป็น 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับ Open Cab XL Plus คันนี้นะครับ ว่าแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างมาดูกันเลยนะครับอ่ะเริ่มที่กระจังหน้าเลย ฟอนต์ FORD กระจังหน้า F150 นะครับ เป็นที่นิยมและก็แต่งกันเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องความหล่อและความเท่นะครับ มาพร้อมกับไฟสิว หรือว่าเริ่มคนจะเรียกไฟ LED นะครับ 3 ดวงนะครับ สีส้มหล่อๆแบบนี้นะครับ ก็ match นะครับกับกระจังหน้า F150 เลยนะครับ คันนี้แอบออกเขาเรียกว่าแอบใส่อาวุธหนักนะครับ บางคันแต่งแล้วเปลี่ยนไฟโปรเจคเตอร์นะครับ บางคันเปลี่ยนไฟหน้า LED มาดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็นไงหล่อไหม ดูไฟวิ่งนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นไฟ Matrix LED ครับตัวนี้นะ จะมีเส้น daytime นะครับ ไฟลูกแก้วนะครับ ตัวนี้หล่อนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไฟ Matrix แต่ว่าไม่ได้ใช้งานแบบ auto นะ ตัวนี้นะ ไฟส่องสว่างมากๆนะครับ ตัวนี้หล่อแบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟ Matrix หรือเรียกว่า C-clamp นั่นเองนะ ตัวนี้นะ เปลี่ยนนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนทั้งชุดนะยกทั้งชุดนะ เพราะว่าปกติแล้วตัวเนี้ยไฟหรี่มันจะยังมีอยู่นะครับ กระจังหน้าเนี่ยมันจะใส่ได้ส่วนเดียวนะครับ ตรงนี้จะมีไฟอยู่นะครับ อันนี้เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะ เปลี่ยนทั้งกระจังหน้า เปลี่ยนทั้งโคมมาเลยนะครับ ก็ได้ความพิเศษแอบออกอาวุธหนักอยู่นะครับไอ้กระพัดคันนี้นะ กระจังกันชนหน้านะครับ ตัวนี้นะ จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะ เดี๋ยวลูกค้าน่าจะไปเพิ่มที่หลังนะครับคันนี้นะ อันนี้ลูกค้าอาจจะแต่งตามโปรโมชั่นที่แม็กเสนอไปนะครับ อันนี้ก็จะได้กันชนหน้านะครับ ไฟตัดหมอกจะยังไม่มีนะครับห่วงลากจูงนะครับด้านล่างมีให้นะครับ แล้วก็พลาสติกกันหินดีดกันโคลนดีดนั่นเองนะครับอ่ะมาดูข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อแบบเรียบขนาด 6 นิ้วนะครับ เลือกได้แบบเรียบแบบปักหมุดตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ช่วงล่างนะกันปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะ ตัวนี้นะครับโช้คอัพเป็น twin tube นะครับ ไม่ใช่ 2.0 monotube นะครับ คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแม็กและยางนะครับ แม็กนะครับเป็นลายมาเวลนะ ตัวนี้เป็นของแวมไพร์นะครับ จับคู่มากับยาง all terrain นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ แม็กตัวนี้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนกันเยอะมากๆนะกับยางซูแม็กนะ บอกเลยว่าวิ่งลุยนะครับ ทุกสภาพท้องถนนได้ดีมากๆเลยนะครับกับยางซูแม็กตัวนี้นะ ลูกค้าเลือกได้แล้วตัวนี้บอกเลยว่าเราไม่ได้ทำการยกนะครับประกันนะครับช่วงล่างไม่ได้ขาดนะครับตัวนี้แค่ใส่แม็กเข้าไปเฉยๆนะครับ แก้มข้างนะครับตัวนี้นะครับระบายความร้อนได้จริงนะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับก็จะมีโลโก้เทอร์โบนะครับ กระจกนะครับเป็นพับมือปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้นะพับมือนะมาพร้อมกับไฟ LED นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับกันศาสตร์แม็กติดให้ราวหลังคาติดเพื่อความสวยงามอย่าไปบรรทุกเด็ดขาดนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะหลุดนะกระจายเลยนะ เบ้ามือนะครับติดให้โลโก้ Ranger เลยนะครับแล้วก็บันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะลูกค้าบางท่านก็ไปเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะแล้วแต่ชอบเลยเราแต่งให้ทุกแบบทุกรูปแบบอยู่แล้วมีรูปมาแม็กจัดให้สติกเกอร์ติดตั้งให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าต้องการนะ ด้านหลังกันบ้างนะครับ roll bar เหล็ก GT Outlander นะครับเป็นที่นิยมนะครับใครกำลังมองหา roll bar เหล็กตอบโจทย์แน่นอนนะบางคนติด Hamer บางคนติดOutlander 4 Wheel นะครับหรือ Outlander แบบนี้นะครับก็เลือกได้เลยนะครับตามที่ลูกค้า อยากจะใส่นะครับ อ่ะช่วงล่างนะครับตัวนี้นะด้านหลังโช้คอัพเป็นแบบโช้คไขว้นะแยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับตัวนี้นะรับน้ำหนักได้เกิน1ตันเลยนะครับเพราะว่าเขามีแหนบแบบแผ่นบางนะครับข้างบน3ข้างล่าง1นั่นเองนะครับบันไดข้างติดตั้งเพิ่มเติมได้แล้วนะในรุ่น XL Plus นะครับอยากได้ติดตั้งเพิ่มแจ้งมาเดี๋ยวแม็กจัดให้นะครับมาดูท้ายกระบะกันบ้าง นะเราจะไปกันแบบไวนิดนึงนะครับกับรุ่นนี้นะเพราะว่าเป็นรุ่นที่พูดถึงอยู่แล้วนะลูกค้าหลายๆท่านก็ทราบนะครับถึงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ XL Plus อยู่แล้วนะครับอ่ะ ไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็ใส่ครอบ ไฟหน้าแล้วครอบไฟท้ายมาให้นะครับตัวนี้ไฟหลอดหรือไฟไส้นั่นเองนะตัวนี้ก็จะเป็นไฟหลอดอยู่นะครับไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงมือเปิดนะครับตัวนี้จะยังไม่มีกล้องมองหลังให้นะติดตั้งกล้อง360องศาได้แล้วนะหรือใครอยากได้โปรพิเศษนะทักมาเดี๋ยวจัดให้นะครับตัวนี้ ปั๊ม Ranger นะครับตัวนี้จะยังไม่มีกันชนท้ายให้นะครับมาดูท้ายกระบะที่ติดตั้ง liner แล้วจะเรียกผิดตลอดเลยนะ กว้างยาวลึกสโลแกนนี้ไม่เกินจริงครับฟอร์ดเรานะครับจัดให้นะดูเป็น liner ที่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากๆแล้วก็ลึกมากๆด้วย liner ใส่เต็มนะครับมีช่องมัดของให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายสามารถติดตั้งโช้คอัพแบบผ่อนแรงได้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าต้องการนะใส่โช้ค GT Pro ก็ได้หรือจะติดตั้งเป็น ฝาท้ายผ่อนแรงก็จัดให้นะครับแม็กจัดให้นะครับโอเคมาดูภายในกันบ้างนะครับกับกระบะ Open Cab XL Plus 79,000 บาทนะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้าตัวนี้เปลี่ยนเบาะหนังมาให้นะครับ เดินด้ายด้วยสีแดงแบบนี้เลย Airbag 2 ลูกยังอยู่นะครับ บอกเลยว่าเราใช้ช่างผู้ชำนาญในการเปลี่ยนนะครับ ดังนั้น Airbag ก็จะยังทำงานอยู่ทั้ง 2 ลูกเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยอ่ะมาดูคอนโซลหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็ดีไซน์ของตัว Next Gen เลยนะครับ จอกลางนะครับตัวนี้ 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A เลยนะครับ ตัวนี้เช็คตำแหน่งรถได้นะครับ แล้วก็ ปลดล็อกรถจากมือถือนะครับ หรือว่าระยะไกลได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีType C และ USB ให้นะครับ ลิ้นจะพันนะพอพูดเร็วๆ แล้วลิ้นจะพันอ่ะตัวนี้จะยังไม่มี Wireless Charger ให้นะครับ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ ตัวนี้แบบสั้นนะ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็เบรกมือนะแบบคันโยกนะอ่ะมาดูพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%เลยนะครับ ฝั่งซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สั่งการด้วยเสียง มาดูฝั่งขวากันนิดนึง ฝั่งขวานะครับเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันที่รองรับกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ แบบเมนูภาษาไทยเลย ตัวนี้ sync กันนะครับ ก็บอกว่าแจ้งถึงเรื่องเกียร์นะครับ ความร้อนระยะทางน้ำมันนะครับ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%ด้วยนะครับ ส่วนกุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะครับตัวนี้นะ ใช้งานง่ายโอเค แล้วก็แผงไฟนะครับหน้าจอนะครับ โอเค อ่ะ แค่นี้นะครับ ก็บอกเลยว่า คุ้มมาก ๆ แล้วกับ Open Cab XL Plus ราคา 79,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มี plan จะใช้รถนะครับ ลองสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญก่อนนะครับ บางคนนะครับอยากได้เป็น ชุดแต่งแม็กก็จัดให้ บางคนอยากได้ส่วนลด 100,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ ส่วนลด 100,000 บาทนะครับ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะ ตอนนี้โปรดีมาก ๆ ได้ชุดแต่งรอบคัน หรือจะใช้เงินออกรถน้อยจัดให้ หรือ fix เรื่องดอกเบี้ยนะครับ พี่ไม่อยากแต่ง พี่อยากได้รถเดิม พี่อยากได้เรื่องดอกเบี้ย โทรมาครับ เดี๋ยวแม็กจัดให้ ทิ้งเบอร์โทรหรือไลน์ ID ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปแน่นอนครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Open Cab XL Plus คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ